พามาเที่ยวครับ วัดเขาซับพงโพด พระพุทธรูป หินแกะสลักครับ บันไดขึ้นไปนะครับ ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่แค่190ขั้นเอง
โอ้ปิง
อีกไม่ไกลครับแค่100ขั้นเอง เหลือแค่100ขั้น
มีน่าล่ะท่าน บอกให้เอาน้ำมาด้วย <laughs> โอ้ย
ใกล้ถึงแล้วครับ หมดจากบันไดก็ปีนป่ายกันต่ออีกนิดนึงครับ
ใกล้แล้วล่ะ
หมดจากบันไดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นปีนป่าย ตามโขด นี่ครับ อึบอึบอึบ ใกล้แล้วครับ
โอ้ถึงแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วข้างหน้าเห็นแดงๆครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว บันไดไม้
ทดสอบสมรรถนะ
ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ
ทดสอบจิตใจที่
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ศรัทธา ทดสอบ ความกตัญญู กตัญญูต่อพระพุทธเจ้า
สวยงามครับสวยงามมาก นี่ครับสวยงามมากครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ก่อนจะถึงพระพุทธไสยาสน์นี่ก็ กำลังทำมีร่องรอยการแกะสลักที่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์ครับ